หน้าร้อนแบบนี้มาทำเมนูคลายร้อนแบบไม่อ้วนกันค่ะ พระเอกของเราในวันนี้คือน้ำหวานเข้มข้นกลิ่นฮันนี่เลม่อนสูตรคีโตจากแบรนด์สีสันนั่นเองค่ะบอกก่อนว่าสูตรนี้เพิ่มคอลลาเจนถึง
บอก
สามหมื่นสามพัน มิลลิกรัมเลย ใช้คอลลาเจนคุณภาพสูงนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นเลยค่ะ มาเริ่มกันที่เมนูแรกนะคะ
ค่ะ
คือน้ำฮันนี่เลม่อนผสมเจลลี่หวานฉ่ำใส่เจลลี่ตามด้วยน้ำแข็งและราดด้วยน้ำหวานเข้มข้นกลิ่นเลมอน อันนี้ใส่ไปเลยค่ะจุกๆ ใส่โซดาเพิ่มความซ่าสักนิด
เมนูนี้สดชื่นสุดๆไปเลยค่ะแถมไม่อ้วนด้วยนะ
เพราะว่าตัวน้ำหวานของสีสันไม่มีน้ำตาลค่ะเมนูที่สองโยเกิร์ตฮันนี่เลมอนกินเท่าไหร่ใส่ไปแบบไม่ต้องยั้งเลยค่ะส่วนตัวชอบทานโยเกิร์ตมาก
เมนู อยาก ค่ะ
ใส่กราโนล่าให้ดูเป็นคน healthy นิดๆเนาะ และ top ด้วยน้ำหวานเข้มข้นกลิ่นฮันนี่เลมอนเหมือนเดิมที่มาตัดกับความเปรี้ยวของโยเกิร์ตนั่นเองบอกเลยว่าเมนูนี้คือฟินเกินนะแก
และ ค่ะ บอก
เมนูที่สามไอซ์ฮันนี่เลมอน เมนูนี้ง่ายมาก ง่ายมากๆ แค่ผสมน้ำหวานฮันนี่เลมอนกับน้ำเปล่า และใส่พิมพ์เพื่อทำเป็นน้ำแข็งก็ได้น้ำแข็งรสชาติหวานฉ่ำเย็นชื่นใจสดชื่นสุดๆ ใส่โซดาเพื่อเพิ่มความซาบซ่าดีไปหมดเลยค่ะ ที่สำคัญเมนูที่ทำมาทั้งหมดดีต่อสุขภาพด้วยค่ะ ยังไงเพื่อนๆก็ลองไปทำกันดูนะคะ